สวัสดีครับ ผมชื่อนิพันธ์งอกงาม อายุ เจ็ดสิบสอง ปี มีความประทับใจในคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เพราะว่าพระอาจารย์หลวงพ่อท่านสอนลูกศิษย์ด้วยความตั้งใจ ต้องการให้ลูกศิษย์มีความรู้ มีความเข้าใจ สามารถที่จะนำคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อ ไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องมีระบบและเป็นเอกภาพในแนวทางเดียวกัน ยกตัวอย่างหัวข้อที่ประทับใจได้แก่หัวข้อ สองจุดสองจุดศูนย์สอง ขั้นตอนของฌาน พระอาจารย์หลวงพ่อท่านให้ข้อสังเกตว่าจิตนี้เป็นฌานหรือยัง โดยมีขั้นตอน ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง ความนิ่ง สอง ความเป็นหนึ่ง สาม ความรู้สึก สี่ ความสุข และ ห้า การกำหนด ขอขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขอขอบคุณอาจารย์สมบัติน้ำดอกไม้ ขอขอบคุณอาจารย์บุญนักกาศสมบูรณ์ ขอบคุณอาจารย์สมทรงนิวาสานนท์ ขอบคุณอาจารย์ไพโรจน์นิวาสานนท์ ขอบคุณอาจารย์ณัฐศินีทองคำ ขอบคุณอาจารย์สุมาลีมณีงาม ขอบคุณอาจารย์แชล่มผิวอ่อน และขอบคุณอาจารย์ที่สอนทบทวนวิชาวิทันตศาออนไลน์ทุกท่านครับ ข้อแนะนำที่จะให้คนอื่นได้มาศึกษาวิชาสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินทโร เมื่อได้พบผู้ที่รู้จักมักคุ้นหรือท่านที่เคยรู้จักก็ดี ได้แนะนำได้เชิญชวนทุกครั้งเพื่อให้ได้มีโอกาสได้มาเรียนวิชาสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร นี่คือเป็นการใช้ปากต่อปาก ขอบคุณมากครับ